ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันสถานการณ์ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ กว่าครึ่งศตวรรษที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน เพิ่มศักยภาพการผลิต การแปรรูป การเพิ่มมูลค่า และการพัฒนาสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ ตลอดจนถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร และการให้บริการทางการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้ อย่างยั่งยืน จากภารกิจดังกล่าว กรมส่งเสริมการเกษตร จึงมีการจัดโครงสร้างองค์กร ให้รองรับต่อการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรให้ทันทุกสถานการณ์ โดยหน่วยงานในส่วนกลางจะทำหน้าที่กำหนดนโยบายในการดำเนินงาน และคอยควบคุมกำกับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบาย ซึ่งกองแผนงานเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการเกษตรให้สอดคล้องกับนโยบายพัฒนาประเทศ เพื่อตอบสนองพันธกิจด้านต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งกองพัฒนาเกษตรกร และกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ได้ร่วมกันพัฒนาให้เกษตรกรก้าวสู่การเป็น Smart Farmer และ Young Smart Farmer รวมถึงส่งเสริมการรวมกลุ่ม เพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กรเกษตรกร พัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตร สอง ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ให้มีขีดความสามารถในการผลิต และจัดการสินค้าเกษตรตามความต้องการของตลาด ซึ่งสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร กองส่งเสริมการอารักขาพืช และจัดการดินปุ๋ย กองส่งเสริมโครงการพระราชดำริ การจัดการพื้นที่ และวิศวกรรมเกษตร ร่วมกันพัฒนาสินค้าเกษตร ให้คุณภาพมาตรฐาน พัฒนาการจัดการเฉพาะพื้นที่ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ด้วยชีววิธี และใช้การตลาดนำการผลิตเพื่อก้าวสู่การเป็น Smart Product สาม ให้บริการทางการเกษตรด้านต่างๆ และการสนับสนุนฐานข้อมูล ซึ่งศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดำเนินการจัดการฐานข้อมูล ทะเบียนเกษตรกร และพัฒนาระบบต่างๆ เพื่อให้สามารถเรียกใช้ข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สี่ ศึกษา วิจัย พัฒนางานด้านการส่งเสริมการเกษตร ตลอดจนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรและเกษตรกร กองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ทำหน้าที่วิจัยและพัฒนาระบบการส่งเสริมการเกษตร เพื่อขับเคลื่อนการทำงาน จากส่วนกลางไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ กองการเจ้าหน้าที่ สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี และสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรทั้ง เก้า แห่งต่างก็มีบทบาทในการพัฒนาและบริหารจัดการบุคลากร เพื่อพัฒนาให้ก้าวไปสู่การเป็น Smart Officer และเกษตรกรมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังมีหน่วยงานที่คอยสนับสนุนการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองพันธกิจในด้านอื่นๆ เช่น กองคลังพัฒนาระบบการคลังให้ก้าวไปสู่ระบบ e-payment ภาครัฐ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร และกลุ่มตรวจสอบภายใน ช่วยให้การบริหารราชการของกรมเกิดผลสัมฤทธิ์มีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และมีความโปร่งใสยิ่งขึ้น รวมทั้งมีศูนย์ปฏิบัติการจำนวน ห้าสิบ ศูนย์ โดยแบ่งเป็น ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร หรือศูนย์สหวิชาจำนวน สามสิบหก ศูนย์ เน้นการส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต และการจัดการผลผลิตที่เหมาะสมกับศักยภาพ และตรงตามความต้องการของพื้นที่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร หรือศูนย์เฉพาะด้านจำนวน สิบสี่ ศูนย์ เน้นการศึกษา ทดสอบ ประยุกต์ พัฒนาการใช้เทคโนโลยี และให้บริการเฉพาะด้านอารักขาพืช แมลงเศรษฐกิจ วิศวกรรมเกษตร และพัฒนาเยาวชนเกษตร ส่วนหน่วยงานในส่วนภูมิภาคได้แก่ สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ซึ่งเป็น Smart Office ที่คอยขับเคลื่อนการดำเนินงาน ผ่านเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล หรือเกษตรตำบล ในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ ทั้งด้านการผลิต การจัดการผลผลิต ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆของเกษตรกร ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกระดับมีทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้นำระบบ ที แอนด์ วี System ซึ่งย่อมาจาก Training and Visiting คือระบบฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน มาใช้เป็นเครื่องมือในการทำงาน เพื่อให้สามารถช่วยเหลือและเข้าถึงเกษตรกรได้มากขึ้น โดยระบบ ที แอนด์ วี System จะประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นระบบมุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรในทุกระดับ โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบคือ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ผู้รับผิดชอบโครงการระดับอำเภอ ทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ หรือระดับจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด สอง การเยี่ยมเยียน Visiting เป็นระบบปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การเกษตรในพื้นที่ โดยมีการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ เพื่อทบทวนและวางแผน เยี่ยมเยียนโครงการ เน้นหนักของการส่งเสริมการเกษตร เยี่ยมเยียนโครงการตามงบประมาณ เยี่ยมเยียนโครงการ เน้นหนักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบบูรณาการ และสรุปผลการปฏิบัติงาน หน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ดูแลคือ สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรระดับตำบล สาม การสนับสนุน Supporting เป็นระบบที่เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในพื้นที่ ประกอบด้วยการสนับสนุนด้านวิชาการ เครื่องมืออุปกรณ์ อาคารสถานที่ และยานพาหนะที่สมบูรณ์พร้อม เพื่อการปฏิบัติงาน การถ่ายทอดองค์ความรู้เฉพาะด้าน โดยมีสำนักและกองต่างๆที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่สนับสนุน สี่ การนิเทศงาน Supervision เป็นการติดตามผลการปฏิบัติงาน เพื่อชี้แนะข้อมูล เพื่อมุ่งเน้นการส่งเสริมการทำงาน มากกว่าควบคุมให้ทำตามคำสั่ง ซึ่งมีสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หนึ่งถึงเก้า เข้าไปดูแล ห้า การจัดการข้อมูล Data Management เป็นการนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนาตลอดจนเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงหรือบูรณาการร่วมกับหน่วยงานหรือภาคีที่เกี่ยวข้องจะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาดูแลโดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจะทำหน้าที่เป็นแกนหลักจะเห็นได้ว่าการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาการเกษตรในกระบวนการ ที แอนด์ วี System เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับพื้นที่จะได้รับการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการเกษตรอยู่ตลอดเวลามีการเตรียมความพร้อมทั้งในตัวบุคลากรและเกษตรกรให้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานในทุกระดับเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป